เจอเลขแล้วตกใจนึกว่าอาจารย์
อย่างเงี้ยเป็นไงดูนะ พยายามกำจัดอะไร
เศษส่วน
กำจัดเศษส่วนไม่ต้องไปดูคอนอมันหรอกครับทำไม่เป็นก็ไม่ต้องดู ก็เอาสามคูณใช่ไหม สามคูณเสร็จแล้วเอาอะไรคูณ
สี่
เอาสี่คูณ สามหายสี่หายแต่สามคูณสี่คูณนั่นคือเอาอะไรคูณ
อะไรอ่ะ
ถ้าจะคูณครั้งเดียวจะเอาอะไรคูณ เอาสามคูณ สามหายเอาสี่คูณสี่หาย แต่ถ้าจะคูณครั้งเดียวเนี่ยอะไรคูณ เลขอะไร สามกับสี่ สิบสอง นำสิบสองคูณ
สี่ ก็สี่สามสิบสอง
เออนำสิบสองคูณใช่ไหม ใช่ไหม
ถูก
สิบสองตัดกันไปเท่าไหร่เนี่ย
บอก เบาๆอ่ะ สอง
สาม สิบสองโผล่อย่างนี้นะหนึ่งส่วนสาม x นะแล้วก็ลบด้วยสิบสองอย่างนี้นะแล้วก็หนึ่งส่วนสี่ y เงี้ย เท่ากับสิบสอง สิบสองคูณหนึ่ง ตัดตัดนั่นเท่าไหร่ สี่ x แล้วก็อะไร
สามวาย
ลบสาม y เท่ากับสิบสองเป็นไง
ไม่กัน
เหมือนกันทุกอย่างเป็นไง ลบกันได้อะไร
ศูนย์
ศูนย์ขนานกันเอ้ยโทษอะไร ทับกันใช่ไหม
เนี่ย
มีคำตอบมากมาย
มันจะตอบตัวเลข
คำตอบมากมายแก่กอง หรือศูนย์เท่ากับศูนย์นะพบว่าได้ศูนย์เท่ากับศูนย์ มีคำตอบมากมาย อ่าทีนี้ข้อนี้พิเศษ
มันบังคับหนูขนานเลยวะ ตอนแรกเขียนทับอาจารย์บอกขนานเขียนขนานอาจารย์บอกทับกัน
ถูกไหมเนี่ยกูพูดถูกไหมเนี่ย
ก็ส่วนถ้าก็ส่วนตอนแรกหนูบอกมันทับกันอาจารย์บอกว่าขนานพอหนูเขียนขนานอาจารย์บอกมันมาทับกัน
ไม่ใช่แล้วแล้วคือกูพูดถูกไหมเนี่ย ศูนย์เท่ากับศูนย์ก็ทับกันใช่ไหมล่ะ
ถูกถูกค่ะถูกอ่ะถูก
แต่ถ้าศูนย์เท่ากับตัวเลขเป็นไง
หารกัน
ขนานขนาน
อืม
ขนาน
โอเค ผิด ฉันผิดเอง
ข้อนี้
โอเค
บวก แปด วาย เท่ากับ สามสิบเอ็ด สิบสาม x ลบ หก วาย เท่ากับ แปดสิบสาม
อ๋อ ทีเลยวะเนี่ย
นี่แหละ
ตัวเลขเยอะ
ข้อนี้บังคับให้ต้องใช้วิธีไหนอย่างเดียว
เออ แต่เข้าใจเรา กำจัด
ไม่มีใครที่ซื่อบื้อแทนค่านะ
เลขมันเยอะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า x ไม่อยู่เดียวๆแล้ว y ไม่ได้อยู่เดียวๆแต่ถามครูถามว่าแทนค่าได้ไหม
จัด ก็ไป
แทนค่าได้ไหมได้
แต่ว่า ยาก
ลองลองแทนค่านะ
หัวตากระตุกข้างขวา
ลองลองนิดเดียว ลองลองนิดเดียว ลองลองนิดเดียวได้อะไร
ตากระตุกข้างขวาเลย
<laughs>
เขาบอกให้ลองนิดเดียว
เฮ้ยลองนิดเดียวดิลองลองต้องต้องหาอะไร
เออ
x เท่ากับแล้วก็อะไร
y เท่ากับ
y เท่ากับลองเอาเลือกไหนมา เลือกไหนมา
หก
มีแปดสิบสามโอ้โหพระเจ้านี่แปด
เออสมการที่หนึ่ง
เอาหนึ่งกันเนี่ยอ่ะหนึ่งไม่รู้นะก็จะเป็น x เท่ากับหรือ y เท่ากับดีเลือกอะไร เลือกอะไร
y เท่ากับ
y เท่ากับนะ y เท่ากับนะ y เท่ากับสมการหนึ่งนะ สิบเอ็ด x บวก แปด y เท่ากับ สามสิบเอ็ด y เท่ากับนะเป็น แปด y เท่ากับอะไร สามสิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด x ใช่ไหม y เท่ากับอะไร สามสิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด x หารด้วยอะไร แปดนะจากคูณเป็นหารนะนี่คือ
ย้าย
y เท่ากับแล้ว แล้วก็ไปแทนค่าในไหน
แค่สอง
แทนค่าในสองนะแทนค่าในสองเสร็จแล้วนี่คือ เรียบร้อยแล้วนี่เศษส่วน โคตรตกใจอ่ะ เห็นไหม ก็ไม่เอาทีนี้ไม่เอา เพราะมันไม่ได้อยู่ x เดียวๆกับ y เดียวๆใช่ไหม โอ้ เฮ้ยแต่ก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่ทำดีกว่าไม่ทำดีกว่า
มีอีกอ่ะ
ทีนี้วิธีสัมประสิทธิ์เนี่ยนะวิธีกำจัดตัวแปรเนี่ย ควร แนะนำ
ตัวแปร
มันจะมีสูตรลัดด้วยนะ พวกครูก็ใช้กันนะว่าพวกสถาบันติวก็ใช้กันที่ทำเป็นเมตริกอ่ะคูณขึ้นลงทะแยงมีสูตรลัดด้วย
อืมมีขึ้นมีลงมีทะแยง
แต่มันต้องเรียน เรียนม ห้าด้วยต้องเรียนม ห้าพวกมปลายก่อน เรื่องเมตริก
ฮะทำแล้ว
อืมถ้าทำจะอะไรคูณเนี่ย
สอง
นำอะไรคูณ
สองก็ หกหกสอง อุ้ย
หนูจะต้องเอาเลขต้องทำบังคับให้ทำอะไรให้เท่ากัน
ได้
สัมประสิทธิ์หน้าอะไร
Y
หน้า y นะเพราะเห็นเลขแปดเลขหกนะอย่าไปคิด
เอาสอง
หน้า x นะ
สองคูณเข้า
สองคูณเข้า
หกสองไม่เออไม่ได้
สองคูณเข้า
โอ้ย ปากระจกแล้ว ติ๊ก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  อะไรอ่ะ
นึกนานไหมแล้วอย่างเงี้ย แปดกับหก แสดงว่า ยังไงถ้ามันนึกนานว่าจะหาตัวเลขอะไรมาคูณและไม่ให้มันเท่ากันอย่างเงี้ยถ้ามันนึกนานอย่างเงี้ยนิยมให้ใช้ไง แปดก็คูณด้วยอะไรหก หกก็คูณด้วยแปด เข้าใจไหมเนี่ย
อืมใช่
มันสมการหนึ่ง ก็คูณด้วยเลขอะไร คูณด้วยเลข
หก
แปดเนี่ยมีหกอยู่ข้างเนี่ยคูณด้วยเลขหกครับ หกก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับหกสิบหก x
แไม่รู้อะ
บวกเท่าไหร่ หกแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดสี่สิบแปด y เท่ากับ สามสิบเอ็ดคูณแปด สามเอ็ดคูณแปด
ร้อยหกสิบแปดปะ
หืม สามแปดยี่สิบสี่ร้อย
โอ้ยสองร้อยแปด
ยี่สิบแปดสองร้อยยี่สิบแปดเห็นไหม เสร็จแล้ว อีกอันก็คืออะไรครับสมการที่ สองคูณด้วยเลขอะไร
แปด
คูณด้วยเลขสมการที่สองคูณด้วยเลขแปดเห็นไหมคูณตัวต่อตัว ถ้านึกนานนะ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ <coughs> แปด คูณสิบสาม เท่าไหร่แปดยี่สิบสี่ เพราะสองแปดแปดร้อยสี่ป่ะ
ค่ะ
ร้อยสี่ x แปดหก ลบสี่สิบแปด y
เอาไปมา
เท่ากับแปด
ไป จะตี หกหกสี่
แปด เป็น หกหกสี่อ้าว
อ่ะ
คิดมาแล้วนี่เนี่ย
ค่ะ ลวงหน้า
ก็ได้แล้วเห็นไหมตรงนี้ก็ได้แล้วก็เป็นอะไร สามหนึ่งสองสามและสี่
ไม่ได้เลยยังเอา
เรียบร้อย
หักลบ y ออก
ทีนี้หนูจะเอาอะไรบวกกันนี่เท่ากันใช่ไหม
หน้า y
เท่ากัน เท่ากันและเครื่องหมายต่างกัน
บวกกัน
บวกกัน รู้ไหมเนี่ย รู้ไหมต้องบวกอ่ะ
รู้ค่ะ อืมก็รู้ไงว่าเครื่องหมายมันต่างกันต้องบวกกันเครื่องหมายเหมือนกันก็ต้องลบกัน
ต่างกัน เออใช่ บางคนมันไม่รู้อ่ะ
ก็
แสดงว่าหนูก็เก่งกว่าบางคนเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย
y ก็จะหาย
เป็นเท่าไหร่ เป็นแปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบสองป่ะ
แปดร้อยเก้าสิบสอง
ทำไมไม่เท่าตรงนี้ บวกกัน ใช่ไหม แปดร้อยเก้าสิบสองใช่ไหม นี่บวกกันศูนย์อันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นศูนย์ เป็น เจ็ดเป็นหนึ่งใช่ไหม ร้อยเจ็ดสิบ บวกกันเอ้าทำไมตรงนี้มันเป็นแปดร้อยห้าสิบอ่ะ
อาจารย์เขาผิดพลาดหรือเปล่า
เอ่อตรงนี้คูณหกได้เท่าไหร่อายเนี่ย สมการที่หนึ่งคูณหก ตรงเนี้ยทำไมเป็นสองร้อยยี่สิบแปดอ่ะ
แต่
สามหก
ร้อยแปดสิบหก
สิบแปดร้อยแปดสิบหกอ่ะ เออ
อืมอาจารย์มาคุยกับอะไรเมื่อกี้
อันนี้เป็นเท่าไหร่ เป็นสิบ เป็น อ่าเป็นห้าเป็นเท่าไหร่หกเจ็ดเป็นแปดร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้อาจารย์มาคูณกับอะไร
เออทำไมหนูไม่แย้งกันเมื่อกี้น่ะ
เออ อ่ะ
เออแล้วเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่ต่อ ดูมันเยอะนะ
x
เงี้ยตัดศูนย์ออกทั้งคู่ได้เลยนะหรือย้ายไปก็มันก็ตัดศูนย์อยู่ดีอะ
ต้องตัดศูนย์
ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับสิบเจ็ดเท่ากับแปดสิบห้ามีค่าเท่ากันนะ
ก็ x น้อยไป
ก็
น้อย
x ก็แปดสิบห้าหารด้วยสิบเจ็ด ก็เท่ากับ สิบเจ็ดพอดี สิบเจ็ดอะไรได้แปดสิบห้า สิบเจ็ดคูณห้า ห้า แปดสิบห้า ได้เท่ากับห้าเรียบร้อยแล้ว x เท่ากับห้า
ตั้งนานเลย
ก็ได้งี้ปั๊บแทนค่าใช่ไหม แทนค่า เพื่อ หา y โดย เนี่ยคิดยังไงก็เขียนไว้ฮะโดย x เท่ากับห้าลงใน ลงในสมการไหน สมการไหน แปดสิบเอ็ดเยอะลงในสมการหนึ่งเนี่ย จะได้ y เท่ากับเท่าไหร่ลองลอง y เท่ากับเท่าไหร่
อาจารย์คะขออนุญาตรับโทรศัพท์ค่ะ
อ่ารับเลยรับเลย
โทรมา